สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Star Force อีกเช่นเคย และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับ Lightsaber ที่มีความโดดเด่น และเป็นปริศนามากที่สุดอันหนึ่ง ในจักรวาล Star Wars นั่นก็คือ Darksaber Lightsaber เพียงหนึ่งเดียวที่มีลักษณะไม่เหมือนกับ Lightsaber เล่มอื่นๆ ทั้งรูปทรงที่เหมือนกับดาบมากกว่ากระบี่ และสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ที่แน่นอนว่าใครหลายๆคนยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปและความสำคัญของมันว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง Darksaber เป็นไลท์เซเบอร์โบราณที่ถูกสร้างขึ้นโดยทาวิสลาชาว Mandalorian คนแรกที่เข้าสู่นิกายเจไดในช่วงเวลาประมาณ 1019 ปีก่อนยุทธการยาวิน โดย Darksaber ได้ถูกเก็บเอาไว้ภายในวิหารเจไดบนดาวคอรัสซัง หลังจากที่ทาวิสลาได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่อย่างไรก็ดี คนในตระกูลวิสลาได้วางแผนไปขโมยมันออกมาในยุค The Old Republic เพราะมองว่าของชิ้นนี้ควรตกเป็นสมบัติตกทอดในตระกูลของพวกเขา และหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นมรดกตกทอดของตระกูลวิสลามารุ่นต่อรุ่นหลายชั่วอายุคน โดยตระกูลวิสลาใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจของชาว Mandalorian เพื่อปกครอง Mandalore อีกด้วย ซึ่ง Darksaber นี้เองมีปริศนาและตำนานต่างๆมากมายถูกเล่าขานนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะทางฝั่งของเจได เนื่องจากเหตุการณ์ที่ Darksaber ถูกขโมยออกไปจากวิหารนั้น และทำให้เกิดการสู้รบและความบาดหมางระหว่างเจไดและชาว Mandalore Darksaber จึงไม่เคยถูกครอบครองโดยเหล่าเจไดอีกเลย แต่พวกเขายังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Darksaber อยู่ว่า Lightsaber เล่มนี้นั้นถูกขนานนามให้ว่าเป็น Lightsaber ที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะไคเบอร์คริสตัลภายในเป็นคริสตัลพิเศษที่หาไม่ได้ทั่วไป ที่ความพิเศษของมันคือไคเบอร์คริสตัลชนิดนี้จะปล่อยพลังงานออกมามากเป็นพิเศษอย่างไร้ขีดจำกัด แปรผันไปตามผู้ถือครอง โดยเฉพาะผู้ที่มีพลังหรือที่เรียกว่า Force Sensitive ซึ่งก็หมายความว่าหาก Darksaber ตกอยู่ภายใต้การครอบครองของผู้ที่เป็น Force Sensitive แล้วก็ ศักยภาพของมันจะถูกเค้นออกมาได้อย่างเต็มที่ รวมถึงความบาดหมางระหว่างชาว Mandalore และเหล่าเจไดนี้เอง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เห็นอัศวินเจไดที่มาจากชาว Mandalore อีกเลยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ช่างในจุดนี้ก็เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานกันในหมู่เจไดเท่านั้น และยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้จริง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา แทบไม่มีผู้ถือครอง Darksaber คนใดที่เป็น Force Sensitive เลย เว้นแต่มอเพียงคนเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยพูดถึง Lightsaber เล่มนี้ให้ใครฟังเอาไว้ด้วย ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปถึงเรื่องราวของ Darksaber เล่มนี้ ที่กำลังมีบทบาทสำคัญในซีรีส์ The Mandalorian ที่ Moff Gideon แห่งจักรวรรดิกาแล็กติกกำลังถือครองมันอยู่ ซึ่งมันมีความสำคัญต่อชาว Mandalorian เป็นอย่างมาก เปรียบดั่งสัญลักษณ์ในการนำทางเผ่าพันธุ์ของพวกเขาให้ประชาชนชาว Mandalore กลับมารวมกันเป็นปึกแผ่น และนำพา Mandalore กลับไปสู่วันที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเหมือนเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ รวมถึงกด Subscribe และปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องของเรา วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอพลังสถิตอยู่กับท่าน May the Force be with you สวัสดีครับ